นี่อ่ะครั้งแรก
สภาพ น้ำ
ก็ไปดูกันนู่นก็ได้
คลองหลังโรงเรียนวันที่ 11 ตุลาคม 2554
นี่น้ำเหลืองมา นี่ขึ้นไปเดินนู้นก็ได้โอ้แต่ที่ระวังเลยสายไฟปั๊บเห็นแบบเห็นว่าเอ้ยนั่นแขวน <laughs> ผ้า
ทางเ
สายไฟใส่โทรศัพท์
ดินเริ่มปริ่มน้ำ แล้ว ร้านลูกชิ้นหลังโรงเรียนน้ำท่วมเรียบร้อย
นี่ต้นตาม
พายเรือเข้าไปเลย
ไม้ก็ไปทำอะไรแบบที่ทำไม้จับขาไม้ก็ทำอะไรรู้ไหม ไม้จิ้มฟันสมัยก่อนแบบเป็นขานิ่มๆทำไม้จิ้มฟันเขาเรียก
โอ้ ลานจอดรถ
ไม้เขาเรียกดันอยู่ที่น้ำ
ลานจอดรถด้านหลังโรงเรียน
ตอนนี้นะ ไม่ว่าอะไรแม่ง
ร้านโจ๊กที่เด็ก ชอบมากิน กันตอนเช้ายังไม่ท่วมแต่ข้างหลังท่วมเรียบร้อยแล้ว ด้านหลังโรงเรียนตรงลานจอดรถ ข้ามคลองมา น้ำเจิ่งนอง